อันนี้ก็จะมา ชั่งนะครับ มาชั่ง ก่อนที่จะชั่งน้ำหนักนะครับ ก่อนที่จะเอาไปกำจัดนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของโรงงานเลยนะครับ ผ่านเครื่องชั่งแล้วก็จะวิ่งไปเท โรงกำจัดขยะ เทศบาลนครสมุทรปราการนะครับ อันนี้รับของเทศบาลตำบลบางเมืองมาด้วยนะครับ ก็จะถอย อันนี้ก็วิ่งชั่งนะครับ ชั่งน้ำหนักก่อน ถ่ายวิดีโอหน่อยนะ อย่างนี้กี่ตันครับพี่
ครับ
น้ำหนักขยะประมาณกี่ตันครับ
ได้ประมาณ 4 ตัน
4 ตันแล้ว
4 ตัน
อ๋อ ตันละ 480 ผมถามเข้ามาบอกว่าตันละ ของพี่มาจากเทศบาลบางเมืองเนาะ อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ